วันนี้ช่างใหญ่มาจากดอกคำใต้ครับผม ช่างท็อปครับ เอาละ เอาละได้เปิดไฟซ่อมรถละงานนี่นะ สุดยอดแต่ครับ ส่วนผมว่าจากญี่ปุ่นนะครับผม ชื่อเดิมก็คิคดะนะครับ คุณคิคดะนะครับ เพลงญี่ปุ่นผมก็ร้องได้อยู่นะครับ ชื่อเพลงคิราเดะนะครับ <laughs> คิราโด
เอาบุญมาให้
เอาละเอาสั่งมาสามคนละเถียงกันขนาดนักเลยนี่ อันนี้ก็จะเตะเขาต่อละ <laughs> ตัดเฟรมเตะต่อเอากระจกเบาะออกมัดเอาเปลี่ยนซกกูเดียวนะครับผมนี่
ไอ้พูดกันเนี่ยพูดเนี่ย
เฮ้ยผมนี้
นี่
ออกมานี่เลย
อ๋อ
จีถ้าปัญญาสูนี่ยุ่งของเนาะ ที่เขายากการนะเนาะสั่งก็ซ้ำนักกว่านี้กันเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่เอาไปได้อยู่
ได้เลยเลยเขาสั่งผมอย่างแต่นี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่าค่อยๆเงี้ยกันไปมันจะฟังไปไหน
นัดไปห้าวันก่อนเนาะ
อืม <laughs> ขวางกันแล้ว เอาแล้วครับสั่งตอนนี้ ไปเลยเลยเลยยังเสียนเนาะ
หมดได้มันต้องใส่นี่แหมกำ
เดี๋ยวก่อนนะโอ้ อ๋ออ๋อเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
อ๋อมันเป็นมุกบ่ได้เลย
อืม
อ๋อ เอาไปเนี่ยไป
เขียวหวานหมดเนาะร้านซื้อไหมเนาะ
เกี่ยวหวานหมดเลยเด้อ
ไหนนะ
เอาละเอามาฮิตกันช่างตอนนี้เริ่มได้หรือยังครับช่างบูม
ครับได้ละปี
อันนี้ช่างเปลี่ยนอันนี้ช่างแปลงบ้านครับซ่อมฝ้าเพดานหลังคาติดตั้งเมทัลซิดอย่างได้หมดนะครับเนาะ
ครับ
แต่วันนี้เปิ่นยืมตั๋วมาซ่อมรถก่อนครับ แกก็ตัดขวางมัดนะ อันนี้อันนี้ช่างของแท้เลยนี่ก็ของแท้
แบตจะซื้อมากันไหน
ไหนแบน
แบตอยู่หลังรถไปอยู่จ้ะครับ
เอาเหรอเฮ้ย
แล้วสวิตช์อยู่ไหน
นายเลยเหรอมามา
อืม
ไหนสวิกอยู่ไหนอ่ะ
นี่หูนี่เหรอ
อ๋อ
ตอนเตะตอนเตะบอก ใส่ลายไหนก็ได้ครับ
แม่นแม่นแม่น
เป็นอย่างไงเจ้าบนปัจจัยหู้เนาะบุ๋มเนาะ
พี่แม่นเยอะใส่ สายมันคนละสี
แม่น
ลายไหนก็ได้
เออแม่นปีผมใส่คนละสีว่ะ
จ้ะ
เอา
ตอนตะกี้ไปผมถอดจะได้
ดึงออกเลยครับได้พอสักกระหมอสี มันนักเนาะเลยดึงออกเหียกี้โมโหสียังเป็นสียังมาเร็วนี่
เออ มันไม่ไม่เขียวกับอย่างเขียวกับเทาอ่ะ ได้ก็ทับ
โม่ได้ได้โม่จำเถอะ
ซื้อละไปทอดไหมกัน
คะแนนไฟบอมันออกสวิกไฟบอบ่ได้ใช่ไหมยัง
เจ้าจีหู
อ๋อสามสี่สั่งกันนะ เขาคว้าเตเบอร์เตเบอร์นี่
เออแล้วก็มันต้องเอาเข้าเฟรม
เออเลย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  อ้าวได้ซกใหม่ละ ยางถ้าเปลี่ยนก่อนมันก็จะโล่นก่อนเนาะ ถ้าบ่ต้องเปลี่ยนเถอะก็ได้นะ
ต้องมาหาของปีวิทย์
เออ
แกคือหลายจาง
หวาดร้ายแล้ว
โอ้โหต้องใส่หัว
หวาดร้ายแล้วไปล้านสั่งไข่หัวใส่
เปลี่ยนยังไงครับ
ถ้าเปลี่ยนก่อนมันก็จะโล่นก่อนนี่ถือว่าดอกมีอยู่แฟมนี่นะเนาะบุ้มเนาะ
แม่นครับแม่น ของพิวิทย์ขึ้นร้านคนเดียวเอา
<laughs> เอา
โอ้ติน
เรียบร้อยแล้วครับผมเอามาฮิตการสั่ง